คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม ผู้ชนะที่แพ้ทุกสงคราม และโมเดลปฏิวัติฝรั่งเศสก็มา คนเดิมครับ ปิยบุตรแสงกนกกุล ขึงขังจะปลุกม็อบ แต่ประเมินแล้วคงจะยาก เพราะใครที่เป็นหัวหน้าม็อบต้องมีจิตแข็งพอควร พร้อมที่จะติดคุกทุกสถานการณ์ เดิมพันขี้หมากองเดียว ตัวปิยบุตรไม่กล้านำม็อบเอง ได้แต่ชี้โบ๊ชี้เบ๊ให้คนอื่นทำโน่นนี่นั่น สุดท้ายติดคุกกันไปหลายคนแล้ว คุ้นๆมีส่วนคล้ายนักโทษชายทักษิณก็เรื่องนี้แหละครับ หลังยุบพรรคก้าวไกลมาอีกแล้วครับ ปิยบุตรแนะไปตายหมู่อีกรอบ ช่องทางการต่อสู้ในระบบสถาบันการเมืองในระยะเฉพาะหน้า ในระยะเฉพาะหน้าประชาชนอาจยังอ่อนล้าจากนิติสงคราม และปัญหาทางเศรษฐกิจ การชุมนุมอาจยังไม่ลุกลาม ผู้แทนราษฎรต้องใช้อำนาจที่ตนมีผลักดันวาระในสภา เพื่อแปลงเจตจำนงของประชาชนให้บังเกิดผล ผมเห็นว่าผู้แทนราษฎรต้องตอบโต้ศาลรัฐธรรมนูญ และกระบวนการยุบพรรคกลับไปดังนี้ หนึ่ง เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม เปลี่ยนองค์ประกอบและที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หรือยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อตั้งองค์กรใหม่ทำหน้าที่แทน สอง เสนอร่างพรบศาลรัฐธรรมนูญ และวิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญ ยกเลิกความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ สาม เสนอร่างพรบพรรคการเมือง ยกเลิกการยุบพรรคการเมือง ผู้แทนราษฎร ผู้ถืออำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญ อำนาจตรากฎหมาย แทนประชาชน ต้องใช้อำนาจเหล่านี้ ตามกระบวนการ ตามระบบ ต่อสู้กลับไปครับ ถ้าเชื่อปิยบุตรก็นับหนึ่งเลยครับ แต่จะบอกว่าปิยบุตรคือแม่ทัพที่แพ้ทุกสงคราม พิจารณาแล้ว สามข้อที่ว่านี้ การมาจากความคับแค้นเจ็บใจที่พรรคก้าวไกลถูกยุบ และอยากจะเล่นงานศาลรัฐธรรมนูญกลับ อารมณ์ล้วนๆ คิดจนเลอะไปหมด แก้ข้อหนึ่งข้อเดียวจบ เลิกศาลรัฐธรรมนูญแล้วจะต้องไปแก้ความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ หาพระแสงอะไรล่ะครับ นี่ไงครับ ถึงได้บอกว่าโกรธจนเลอะเทอะไปหมด ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งกว่านี้ ในมุมหนึ่ง พรรคก้าวไกลคือความสูญเปล่าของการเมืองไทย ประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงเลือกมา หวังให้พรรคก้าวไกลได้บริหารประเทศ ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่กลายเป็นเหมือนม้าวิ่งออกจากซอง มุ่งไปที่การแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างเดียวเท่านั้น หนักหนาสาหัสถึงขั้นไม่ได้แก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ยอมเป็นรัฐบาล สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกล เพื่อให้แก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อเปิดทางล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมีกี่เสียง ต้องการแบบนี้ทั้งหมด สิบสี่ ล้านเสียงจริงหรือเปล่า ขนาดแถลงการโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยังเอาไปกล่าวอ้างคำตัดสินนี้ลิดรอนสิทธิ์ของชาวไทยกว่า สิบสี่ ล้านคน แล้วอีก ยี่สิบสาม ล้านคนที่เลือกพรรคการเมืองอื่น ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในประเทศไทยเลยหรืออย่างไร การยุบพรรคก้าวไกลมันมากกว่าการยุบพรรค อเมริกาก็รู้ดีว่าเป้าหมายสุดท้ายของพรรคก้าวไกลคืออะไร ก็อย่างที่ทราบกัน เนื้อหาการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคก้าวไกล คือการลดบทบาทสถาบันพระมหากษัตริย์ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การตัดขาดไม่ยึดโยงระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับความมั่นคงของรัฐ ก็เท่ากับการเปลี่ยนระบอบการปกครอง จากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นระบอบประชาธิปไตยที่ไม่มีพระมหากษัตริย์ นี่คือสาระสำคัญในการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคก้าวไกล ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลนั้น ไม่ใช่เรื่องแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้ แต่จะแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตามเนื้อหาสาระของพรรคก้าวไกลไม่ได้ ทั้งปิยบุตร พิธา ชัยธวัฒน์ ออกมาพูดสวยหรู การแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะช่วยให้สถาบันพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไป เห็นประชาชนกินหญ้าหรือครับ แค่พรรคก้าวไกลต้องการให้สำนักพระราชวัง เป็นผู้ฟ้องคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็ชัดเจนแล้วว่า ต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับประชาชน ลองนึกภาพตามนะครับ พรรคก้าวไกลแก้ลดโทษหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เท่ากับหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา ยกเว้นความผิดกรณีติชม แสดงความคิดเห็น หรือแสดงข้อความโดยสุจริต เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะ ที่ผ่านมาด้อมส้มสามนิ้วติชมสุจริตอย่างนั้นหรือ อาฆาตมาตร้ายด้วยอารมณ์ที่รุนแรงเกือบทั้งสิ้น จะให้สถาบันพระมหากษัตริย์ชนกับประชาชนโดยตรง และนักการเมืองนั่งดูในห้องแอร์เก็บเกี่ยวคะแนนนิยมอย่างนั้นหรือ เรื่องนี้อเมริการู้ครับ ถึงได้พุ่งเข้ามาเสือก เพื่อหวังประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเช่นกัน นักวิชาการภูธรออกมาเขย่า บอกว่าในโซเชียล ยี่สิบ ล้านคน พร้อมสนับสนุนพรรคใหม่ของพรรคก้าวไกล นับเป็นเรื่องน่ายินดีครับ อยากให้ชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย ตั้งรัฐบาลพรรคเดียว จะได้เปิดนิติสงครามเต็มรูปแบบ เป็นนิติสงครามที่ก่อขึ้นโดยพรรคที่ยังไม่รู้ชื่อในขณะนี้ ยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญ ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่าลืมเสียละ ได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ ลงมือทันที แสดงให้ด้อมสามนิ้วได้เห็น นิติสงครามที่จะนำไปสู่สงครามกลางเมือง ไม่ได้ขู่ แค่จะบอกว่าคนเห็นต่างจำนวนมหาศาล เขาก็มีความคิดความอ่าน อย่าประมาทผู้อื่นต่ำเกินไป เอาไว้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ สถานการณ์จะสุกงอมโดยอัตโนมัติ ถึงเวลานั้นจะพบความจริงว่าโลกในตำรากับโลกความเป็นจริงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่วันนี้ขออย่างเดียว เรียนรู้รักษาพรรคของตัวเองเอาไว้ให้ได้ ก่อนที่จะริบริหารประเทศ